พยาธิโควิด สิบเก้า ยังแพร่ระบาดอยู่ในโลกก็คือสปปลาวของพวกเรา ดังนั้นจึงได้เฝ้าระวังพยาธิดังกล่าว เพื่อบ่ให้มีการระบาดโดยเฉพาะแม่นแขวง Sayabouly ของพวกเรา ฉะนั้นการจัดงานบุญช้างปีนี้จึงได้จัดน้อย จัดเพียงเป็นประเพณีที่พวกเราเคยจัดขึ้นในทุกๆปี จัดขึ้นในกลางเดือนกุมภา ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบห้า
เจ้าซึ่งสร้างเข้าความในงานมหกรรมบุญช้างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ประกอบมีช้างเข้าความยี่สิบเอ็ดโต ช้างนัมเบอร์หนึ่งชื่อพายคำมัน เจ้าของช้างชื่อเทาเป็ก มาจากบ้านท่าเกียวเมืองปากลาย ช้างไม้เลขนัมเบอร์สองพายทองคำ เจ้าของช้างท้าวภูเวียงมีดารา มาจากบ้านนองแขวง Sayabouly ช้างไม้เล็กเบอร์สามแม่บุญทัน เจ้าของช้างชื่อท้าวบุญ มาจากบ้านเวียงแก้วเมืองฮงซา ช้างไม้เล็กเบอร์สี่ดอกคูณ เจ้าของช้างภูเวียงมีดารา ชื่อควานช้างท้าวมอน มาจากบ้านหลองปอแขวง Sayabouly ช้างไม้เล็กเบอร์ห้าแม่เต็ม เจ้าของช้างท่านภูเวียง มาจากบ้านหลองปอแขวง Sayabouly ช้างไม้เล็กหกแม่กลม เจ้าของช้างท้าวภูเวียง มาจากบ้านหลองปอแขวง Sayabouly ช้างไม้เล็กเจ็ดแม่ทองคูณ เจ้าของช้างท้าวเพชร มาจากบ้านนาล่องหงเมืองเพียง ช้างไม้เล็กแปดแม่หินคำ เจ้าของช้างชื่อท้าวข้าว มาจากเมืองเพียงแขวง Sayabouly
ช้างหมายเลขเก้าแม่นแม่คำพันธ์อายุ สี่สิบ ปี เจ้าของช้างชื่อทานบุญมา มาจากบริษัทเซโนลาว นัมเบอร์สิบแมนแม่คำน้อย อายุ สามสิบห้า ปี ชื่อของช้างแมนท้าวบุญเลิศ มาจากเมืองทงมีไซ ปัจจุบันแมนอยู่บริษัทเซโนลาว นัมเบอร์สิบเอ็ดแม่แวน อายุ สามสิบสี่ ปี ท้าวมืด มาจากเมืองปากลาย ปัจจุบันแมนอยู่บริษัทเซโนลาว
ช้างไม้